ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะคะ ทุกคนค่ะก็เกี่ยวเสร็จแล้วนะคะ เอาไว้เกี่ยวพรุ่งนี้บ้างเนาะ อยู่ด้วยกันสามคันค่ะ แล้วก็เสียปุ้ยคันหนึ่งนะคะ ป๋าเหลาโทรมาไม่ได้รับ
คลิปน้อยแต่ปากมันเงียบแล้วนั่น
ป๋าเหลา
จามบ่
ฮะ
บ่จามบ่ไอเนี่ยบ่
<laughs> ไอ้ยะ
ผู้หนึงละเว้าฮอดเบิดคลิปอยู่
เออ
บ่ได้ยินเลยแหม่
ฮะ
บ่ได้ยินเลย
เออ
ว่ามันรถแล่นได้ซื่อๆนี่แหม่
โอ้ยเจียงกับบ่ได้ลิง
เสียงเฟี้ยงงำบ่ได้แม่ลุง
อ่า
ชึ่ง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 อยู่โอ้ยอยากพ่ออาจารย์นี่บ่ต้องถึงเพชรเจริญดอกระดับอาจารย์แล้ว
คือเบาดีแต่ว่า
หืม เบาอยู่ไสคือเก่านั่นล่ะ
เฮ้ย
ขั้นใดเบา
หนัก หนักคือเก่าฮะ
หนักอยู่นะ มันหนักอยู่นะ
หนักหนัก คันเก่าน่ะหนักคือเก่าแต่เพชรแต่เพชรนี่เบา
โอ้ กันเจ้ามันหนักอยู่แล้ว
มันก็หนักคือเก่าไหมลุง
ฮะ
มันก็หนักเออคือเก่าอยู่
คันเพชรหนักอยู่บ่
บ่
เออเพชรบ่หนักเด้คันเขามันหนักอยู่แล้วเฟี้ยงมันมุนปานนั้น
อืม ตัดวงเดือนดอกบ่วงเดือนห้าตัว
แน่จะไปบอกเมีย
เอาอาจารย์กันยังวงเดือนห้าเนาะวงเดือนสี่เนาะเฮาหาผู้เดียวเบิดหมู่บ้านเนาะ
เออ
ขั้นอื่นเขาสี่ได้ละ
ของกูของกูนี่แหละคันอยู่นั่น
อืม
อืม
งัว
หกบวกของหมกเบียร์น้ำพูละสาม
เออ เรื่อย
มาบ่นี่มาบ่นี่
เรื่อย
มื้อนี้ข่อยเกี่ยวอ้อมบ้านเลยเด้เจ้าฮู้บ่
มื้อนี้ข่อยได้สิบสี่เจ้าลุง
เอ้ย ว่ากูมาบวก เขาเท่ลูกลัง
โอ้ ข่อยได้สิบสี่เจ้าพุ่นแหมมื้อนี้แหม
มันมันตัวสอง
บ่ได้งานเลย
ฮะ
ได้สิบสี่เจ้าข่อยคันเดียวนี่
โอ้มาสองคันเลยพ่อแปดไรบ่ล่ะ
โอ้ยยี่สิบอ่ยู่
บ
<laughs> บอกคืนเนาะ
เพชรแท้ว่ะเพชรแท้คันเก่าว่ะคันเก่าได้หลายกว่า
โอ้ยก็ งานมันติดกันเนาะ
อืม ข่อยแฮงติดกัน
ข่อยย่างอ้อมบ้าน
เอาแค่นี้แล้วได้นี่
ปั่นรถอัน
สิมาบ่นี่สิให้มานำนี่ไหมไว้บ่บ่เบียร์ได้ข่อยเอาลุง
ว่าโอ้ยมัน ปากไปเรื่อยเงียบแล้วนะกูหล่นย่านล่ะ
หาซื้อ พี วี ซี บ่มีว่ะ
โอ้ยไปใส่หันแต่แตกอีหยัง
ฮะ
ไปใส่เสียยี่ห้อ
ใส่รถมันเอียงนะสิเอาท่อ พี วี ซี มาทวงนะรถมันเอียงทางหนึ่งนะ
เนี่ยจันพวกเนียดว่าจะแตกอย่างเนี้ยนั่นเอามาเปลี่ยนเอาของกู
มันบ่ผ่านว่ะ
โอ้คือเนาะ
ม่วนคือเก่าลุงมันเกาะคือเก่า
ว่ามึงได้ล่ะ
เกาะน้อยๆโดนๆเกาะทีนึง
โอเคมันเกาะในท้อ
เออ
แต่ว่า คันกินเขาล่มโอ้กินเขายืนล่มไหมกินต่ำไหมมันเกาะเลย
หมอเขาพุทธโพน่ะนะ
อืม
เออกูหูเบิดแล้วล่ะ
คันเฮาก้มต่ำน่ะเขายืนยืนนี่มันแม่นเลยมันเกาะเขาเลย
มันก้มมึงได้มัน
มันกระเน็บเขาน้ำหลังหนวดนั่นแหละ มันม้วนม้วนเขาเลยไหม
อืม
แต่ว่ามันบ่อันนี้แล้วมันนิดเดียวโดนๆเกี่ยว
หาซื้อเบิดสีขอบ่มีเลย ซื้อมาคูมันซื่อๆนี่นะ
เออ โอ้ย
แล้วยังรถป๋าเหลานั่นเอามาด่วนแหน่แม่
แล้วรอเบิ่งคลิปอยู่เด้อลุงน้อยเอาเถอะ
<laughs>
เออ
โอ้ยข้าตะเกียวเขาข้าตะใหญ่รถ
เออ
มองว่าเจ้าละงานเนาะมันก็บ่มีเวลาเลย
ก่อนเกิดมาข่อยบ่เคยเห็นลุงเกิดมาข่อยกำลังเคยพ้อนี่แหละ
แม่จะว่าสั่นแม่จะไปหาตีงานกัน
บ่ข่อยบ่เคยเห็นอีหลี
บ้านเฮามันบ่มีเนาะ
บ้านเฮามันบ่มี มันก็แปลกดี
มันเป็นตะกร้าอ้อมบ้านแหม
เกี่ยวตะกร้านี่แหม
เออ
ไร่หนึ่งมีอยู่สามเจ้าแหมไร่หนึ่ง
รถคล่องอยู่ดอกหมุนแมนใจขวาแผ่น
อ้อมบ้านพู้นแหล้วเฮา
มันนี่มันเป็นท่อนเป็นท่อนเลยแหม
นะ
เขามันมีแต่เฟี้ยงท่อนเฟี้ยงท่อนออกเบิดเลย
ขั้นไหน
เพชรเจริญว่ะ
เนี่ยมึงไปได้หยังมันน่ะ
ก็บ่ได้เฮ็ดหยังมัน
บ่ให้มันน้อย
โอ้มันหยุดดู
ไปเกี่ยวให้ใหญ่บ่เป็นหยังมันนี่สะอาดไปเกี่ยวให้น้อยๆนี่เป็นเลย
มันหยุดดูหยุดดู
อืม
แม่น เฮาถอย
เจ้าของหน้าเพิ่นว่าเอ้ามันคือเป็นท่อนเป็นท่อนจังซี่วะ
โอ้ยมันเป็นตรงเหี้ยเกี้ยวมันไปกินต่อเครื่องหลายคนมันเลย
อืม
อืม
อันนี้
แม่นบ่
ตัวเหี้ยเกี่ยว
เออมันต้องปากขึ้นอีก
ต่ำๆนั่นล่ะสิเอาเฟี้ยงไปให้งัวว่าซั่นต่ำๆนี่ล่ะ
เอาปากขึ้นมาอีกเอ้า
หือ
มันจะไปกินทอน
โอ้ยปากกระดกข่อยบ่ผ่านเลยลุงข่อยสิไปตัดคลิปอยู่ โอ้เมีย โอ้พูด คือเก่า ขึ้นไปพาดเสาคือเก่า
เอาเสาเขา
แม่น
มันก็เบิ่งบอกว่าตอนเมื่อวานเกี่ยวไปมันก็ยังเสียบอยู่ต่ำๆหมดเนาะ
เออ มันมันต้องยกขึ้นสูงสูงกว่านี้ไหม
มันจะยกขึ้นสูง
มันยกบ่ได้นี่พี่
โอ้ยเอา เฮ็ดจะได้แล้วเนาะ
มันมันบ่ได้เป็นหยังดอกทางนี้เขาเนอะกันแท้เบิดเขาเนอะขังกันแท้เนอะหยังบ่ต้องอันนี้เลย
อืม
ปลากระดกนี่บ่ได้มุดเลยเขาหนึ่งเขาเกี่ยวออกเขาเกี่ยวออกเป็นว่าพุ่นเด้อ เกี่ยวเบิดซุเจ้า
เออมันหลายบ่งานหลายกูไปแม่นอื่น
ฮะ เพราะว่า ครับ
จอดนะ
เดี๋ยวเขาจากเบิ่งรถปลาเหลาเกี่ยวก่อนเป็นตาจ้างบ่เขาว่า
นี่ว่าใหญ่เขารถกูบ่ทันหูอีอีมันแตกยังอยู่
หันมาทางพี่ เอฟ ซี อยากได้ยินนำ
จอดดูแล้ว
โอ้
จอดมังหันนี่ก็เอามาเคียงมาจอด
เออ
เขาเห็นเขาก็เอิ้นลงไปเกี่ยวอีกไล่หนึ่งก็ขึ้นมาจอดอีกเจ้าของนี่ขึ้นมากอะ อยากได้เฟี้ยงบ่แม่นว่าอยากได้เขาเลยเขาอยากได้เฟี้ยง
อืม แต่นั่นไปหาเกี่ยวโน่นนี่แดงได้หลายกว่า
มีอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ห่วยมันจืดบ่ไปวิวะ
เอา
คือบ่ไป
เบียร์บ่ไปซั่น
เอา
เฮ็ดทางบ่
ก็บ่ได้สนใจได้เกี่ยวเขากูถนัดเฮ็ดทางเนาะบ่ว่า
อืม
อืม
ไปทางหลายๆกว่าได้กินน้ำรถดำหลายนะ
เอ้ย กูมันเฮ็ดแบบมันมวนเลยเศร้าเกี่ยวแล้วเขาเอาจอดไว้บ้าน
อืมรถหลายหลาย
เฮ้
รถหลายแรง
มันก็ มันก็หลายแล้วเนาะ
อืม นายหน้าคนหนึ่งเอามาแปดคันก็มี
เออแต่งานเกี่ยวไหน
พู้นน่ะไปเทื่อละสิบยี่สิบโลเขาไปเบิดเลย
อืม
ไปทั่วทีปทั่วแดนเลย ข้อยย่างอ้อมบ้านหมู่บ้านวะ
<laughs> ไปไปเงียบปืดนำดีกันเลยเนาะ
ฮะ
เงียบปืดกันย่องเขาทางแกเลยเนาะ
โอ้แกจักเขาล้มเขายืนแกบ่รู้เลยไปจังหวะเดียวตลอดเลย
เออ
บ่มีล้มมียืนเลย เป็นไดปากเงียบกริบ
เออ
ได้ยินแต่เสียงอัน
เออ
เงียบเงียบกว่าแหมลุง
นะ
เงียบกว่า
อย่า
คันเก่านี่เกี่ยว ตู้มันบ่หอนนะแหมตัวนี้งงงงงแหม อืม มันเป็นสูตรจั่งใดวะ
พอตกเย็นมาค่ะ เกี่ยวเสร็จก็ก็จะประมาณนี้
อืม
เช็ครถนะ
ฮะ
มาดูจุดไหนสึกหรอบ้าง ลูกปืนตัวไหนจะแตกบ้างก็
อืม
ดู
เขาหมันเงียบกว่าแหม
เช็คไล่สายพานลูกปืน
บ่กัดไปแบบมีแต่เสียงแบบ
ตรงไหนผ่านไม่ผ่านก็ดูค่ะ จะได้แก้พรุ่งนี้เช้าก็เตรียมลงเกี่ยวแต่เช้าเนาะไม่ต้องมาพะวง
อยู่ แต่ว่าหน้ามันก็ขึ้น เก่า
เพราะว่าทีมงานสล
แหม
เอ่อ
ตัดน้ำบ่เรา
เครื่องดื่ม
ตัดน้ำในหน้า
มึนเมา ไม่ไม่ไม่เน้นนะคะ
ตัดคือบักอีตัดให้ตะกี้มันคือเบาเด้บักอีมันตัดจั่งใดของมัน
ไม่ค่อย กินแต่น้อยมาก บางวันไม่กินเลยนะทีมงาน ไอ้ดมเราก็บ่มักกินเบียร์กินเหล้ากินเหล้ากินเบียร์ เบาอาจก็บ่บ่กินนะคะ
อืม
กินแต่บ่ตุ้ยน้อยๆ
แต่ว่าใส่น้ำเต็มเนี่ยมีปัญหาเลยแบบหนักตะกี้นี่เบาเวินๆอยู่
เบียร์เบียร์ป๋องหนึ่งเป๊ปซี่ ส่วนมากทีมงานเราจะกินน้ำหวาน นมน้ำหวานนะคะ มันก็เลยบ่ได้หนักบ่มีคนหนักน้ำนะคะ
อืม
มันก็
มีฟอร์ม
ง่ายตรงนี้ล่ะ เข้าใจกันตรงนี้ล่ะค่ะ
อืม ว่ามันลงโฮม ว่ามันลงโฮมเลยเลย
นี่ค่ะ
มันโฮมแล้วยังมันโฮม
กระท่อมทำใจ มันเป็นกระท่อมไหมขอกคุ้ย
เอาไปเฮ็ดไสเดี๋ยวนี้
นอนอยู่ข้างขอกคุ้ยด้วยค่ะมื้อนี้ เราก็จะนอนนี่แหละ
โอ้ข้อยก็ว่าอยู่จอดอยู่ไส
เอา เอาเครื่องครัวมาแต่คงไม่ได้ทำเพราะว่าให้นายหน้าเลี้ยงไปเลยห้าสิบบาทนะคะภายในหน้าห้าสิบ เอามาเผื่อเอ่อต้มกาแฟ
อืม แม่นเขาดีใส่ดีใส่เลย
บางทีอยากเอ่อซอยจุแล้วก็ไปซื้อเนื้อซื้ออะไรมาทำกินกันเนาะ แต่กับข้าวสามเวลาอยู่กันแน่หน้านะคะ
เออ
เผื่อไปกินกาแฟเผื่อ
แต่ละคนต้องแก่อยู่นี่
มีกับแก้มช่วงเย็นๆ
ตัวข้อยก็เกี่ยวบ่ทันได้คือกัน มา โอ้ติดดาก
อ่ะเดี๋ยวยังไงก็
ติดดากแฮง
เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะ ทุกคนค่ะ
ได้อาจารย์ข้อยจะได้มาเฮ็ดขายหน้าอยู่บ่
นี่ ป๋าเหลาโทรมา
มึงเป็นอาจารย์กูเลยนี่มึงโทรตอบ
ไม่ได้รับโทรกลับเนี่ยกำลังบอกกันอยู่นี่
มึงเกี่ยวให้กูถ่ายแหน่
เอา
เหลือให้หนึ่งกูจอด
สำนีละ เอฟ ซี ค่ะ บ๊ายบาย